สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของประกาศอากาศแปรปรวนจากกรมอุตุ แต่ฝนยังไม่หมด และยังมีตกหนักอีก โดยเฉพาะวันที่ 7 ถึง 10 พฤศจิกายน จากพายุคันแมกี วันนี้กรมอุตุได้อัปเดตเส้นทางแล้ว พายุโซนร้อนคันแมกี ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตก คาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ และในช่วง 6-8 พฤศจิกายน 68 จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนาม แต่พอมาปะทะอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ยังต้องติดตามเป็นระยะระยะ เนื่องจากทิศทางและกำลังของพายุยังเปลี่ยนแปลง อย่าเพิ่งด่วนสรุปจากแบบจำลอง กรมอุตุคาดว่าผลกระทบต่อไทยจะทำให้มีเมฆมากขึ้น ฝนเล็กน้อย เตือนเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยว โดยกรมอุตุจะออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการ เมื่อพายุลงสู่ทะเลจีนใต้ค่ะ สภาพอากาศช่วงเช้าวันที่ 2 พฤศจิกายน จากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพเรดาร์ กลุ่มเมฆฝนปกคลุมทางด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ตอนบน ส่วนคืนที่ผ่านมามีฝนกลุ่มใหญ่และตกหนักหลายจังหวัดของภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก พยากรณ์อากาศวันนี้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรง พาดผ่านภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคกลาง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตก และระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนจากแบบจำลองฝน 2 พฤศจิกายน ช่วงบ่ายถึงเย็น ภาคใต้ฝนมาจากทิศตะวันตก มีฝนเกือบทุกจังหวัดตกหนักฝั่งอ่าวไทย ภาคกลาง ฝนเริ่มจากฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรี และกระจายเข้าจังหวัดอื่นๆ ภาคตะวันออกตกหนักระยอง จันทบุรี ตราด ภาคเหนือตกหนักฝั่งตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคอีสานมีฝนเล็กน้อยทางตอนกลางถึงตอนล่าง ช่วงค่ำถึงดึก ภาคใต้ฝนน้อย ส่วนไทยตอนบนฝนเพิ่มขึ้น ตกหนักภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสานฝั่งตะวันตก หลังเที่ยงคืนถึงเช้ามืด มีฝนภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนบนและกรุงเทพปริมณฑล ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนกลางถึงล่าง แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ ไม่ได้แม่นยำ 100% ค่ะ พยากรณ์อากาศ 15 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 2 ถึง 16 พฤศจิกายน 68 ช่วงแรกวันที่ 2 ถึง 3 พฤศจิกายน มีเมฆมาก ยังมีฝนตกต่อเนื่องได้บริเวณประเทศไทยตอนบน เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม มีกำลังอ่อน มีร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ลมระดับล่างเปลี่ยนเป็นลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม และช่วง 1-2 วันนี้ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กทม ปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน เกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวหรือตากผลผลิต ต้องเตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดได้ในระยะนี้ สำหรับภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ฝนจะเพิ่มขึ้น ต้องระวังฝนตกหนักเบาสลับบางวัน ช่วงวันที่ 4 ถึง 9 พฤศจิกายน 68 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนอีกครั้ง ฝนเริ่มลดลง แต่ยังมีเกิดขึ้นบางแห่ง วันลอยกระทง 5 พฤศจิกายน เมฆมาก และอาจจะมีฝนตกได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ แต่ฝนตกเป็นส่วนน้อยของพื้นที่ค่ะ และติดตามพายุในมหาสมุทรแปซิฟิก พายุโซนร้อนคัลแมกีกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตก คาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางประเทศฟิลิปปินส์ ลงสู่ทะเลจีนใต้ และวันที่ 6 ถึง 8 พฤศจิกายน 68 จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนาม แต่พอมาปะทะอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ยังต้องติดตามเป็นระยะระยะ ข้อมูลเส้นทางและความแรงยังเปลี่ยนแปลง กรมอุตุคาดว่าผลกระทบต่อไทยจะทำให้มีเมฆมากขึ้น ฝนเล็กน้อย เตือนเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยว โดยกรมอุตุจะออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการ เมื่อพายุลงสู่ทะเลจีนใต้ค่ะ ส่วนจากแบบจำลอง ECMWF ที่อัปเดตวันนี้ พายุจะขึ้นฝั่งเวียดนามวันที่ 6 พฤศจิกายน อ่อนกำลังลงและเคลื่อนเข้าสู่กัมพูชาและลาวตอนใต้ วันที่ 7 พฤศจิกายน วันเดียวกันมาถึงภาคอีสานตอนล่าง ระดับหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง 8 พฤศจิกายน เคลื่อนผ่านภาคอีสานเข้าสู่ภาคเหนือตอนล่าง ทุกภาคมีฝนเพิ่มขึ้นช่วงวันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายน แต่แบบจำลองจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน จึงต้องติดตามอัปเดตใกล้ๆ อีกครั้งค่ะ จากนั้นช่วงวันที่ 10 ถึง 16 พฤศจิกายน 68 มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบน เป็นระบบมากขึ้น อากาศจะเริ่มเย็นในตอนเช้า มีฝนช่วงแรกๆ หลัง 13 พฤศจิกายน ไทยตอนบนฝนลดลง ส่วนภาคใต้ยังมีฝน ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้ กรมอุตุเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนฟ้าคะนอง วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 13-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ